หมอยุ้ยคะอยากดูรีวิวเกี่ยวกับชาตามตัวแขนขาหน่อยค่ะ จริงๆตัวรีวิวของภู่หลานเนี่ยมีเยอะมากนะคะ พี่สามารถดูตรงหน้าเพจได้เลยนะคะ ตรงที่กระทู้ปักหมุดของเพจนะคะ ยุ้ยจะแชร์ไว้ตรงนั้นนะคะเนี่ยก็คือเป็นลูกค้าจริงที่เขากินภู่หลานอยู่นะคะ ไม่มีหน้าม้าใดๆทั้งสิ้น แล้วก็รีวิวอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะมาจากช่องทางทางไลน์ทาง inbox เพจในเรื่องของอาการชาแขนขานะคะ สามารถทานชาภู่หลานตัวนี้นะคะได้เลย อาการชาตามมือตามเท้าตามแขนขาเนี่ยเกิดจากระบบร่างกายของเราเนี่ยมันไหลเวียนไม่ดี หมายความว่าเส้นเลือดของเราอะค่ะ มันมีการตีบตันหรืออุดตันหรือแน่นอยู่นะคะ หรือเลือดของเรามันเริ่มข้นละเริ่มเหนียว เขาเรียกว่ามันมีของเสียที่อยู่ในเส้นเลือด คนส่วนใหญ่ที่ชาตามปลายมือปลายเท้านะคะ มักจะมีไขมันสูง น้ำตาลสูงมันเป็นของส่วนเกินนะคะ ที่ร่างกายเราขับออกไม่หมด หรือเราทานอาหารพวกประเภทไขมันน้ำตาลเยอะเกินไป มันเป็นของเสียส่วนเกินนะคะ จะพอกพูนขึ้นตามบริเวณร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้าของเรา ถ้ามีอาการปลายมือปลายเท้าแสดงว่ามันจะแน่นตรงบริเวณคอบ่าไหล่ แล้วก็ระบบนะคะ ตรงแขนขานะคะ เลือดมันเดินไม่ได้ วิธีแก้ง่ายๆนะคะ ถ้ามีของเสียอยู่ในร่างกาย ขั้นตอนที่หนึ่งคือปรับเรื่องอาหารก่อนปรับเรื่องอาหารถ้าพี่ไม่ปรับเรื่องอาหารกินเหมือนเดิมของเสียเข้าตัวสะสมไม่หายสักทีอ่ะต้องปรับอาหาร กินทุกอย่างได้นะคะย้ำว่ากินทุกอย่างได้แต่ลดปริมาณการกินลงของทอดของมันของหวานให้ลดลงนะคะน้ำตาลอะไรที่สูงๆให้ลดลงสองถ่ายพิษเลือดถ่ายพิษถ่ายของเสียในเลือดออกหนึ่งไม่กินเข้าไปเพิ่มสองเอาของเดิมที่มีอยู่ในตัวออกซึ่งจะใช้ตำรับภู่หลานตัวนี้ในการถ่ายพิษถ่ายของเสียและล้างเลือดให้สะอาดข้อที่สาม step ที่สามก็คือการนวด การนวดก็คือการรีด การบี้ การคลึง หรือการทุบบางทีในตัวของเราอะค่ะ มันเป็นของเสียที่มันเป็นก้อน เป็นพังผืด กล้ามเนื้อที่มันแน่นมันเหนียว หรือไขมันตะกอนอะไรต่างๆที่มันฝังเป็นก้อนแข็ง วิธีการกินชาเพื่อล้างของเสียพวกนี้ช่วยในการไล่พิษออก แต่ถ้านวดด้วยนะคะ นวดเนี่ยมันเป็นการทุบให้มันแตก กล้ามเนื้อที่มันแข็งมันเหนียวมันหนืดให้มันแตกเวลามันแตกแล้วเราไปกินชาภู่หลานล้างพิษเข้าไป มันจะออกได้ไว เส้นเลือดที่มันเหนียวมันหนืดมันข้นนะคะ มันแข็ง เวลาเราทุบเราบีบเรานวดเราคลึง พวกนี้มันจะอ่อนนะคะ มันจะอ่อน มันจะละลายตัว เวลากินชาตัวนี้เข้าไป มันจะไปล้างได้ง่ายขึ้น การชาปลายมือปลายเท้าแก้ง่าย ง่ายมาก ถ้าทำตามและทำได้ตามที่เราบอก ยิ่งคนที่มีของเสียในตัวสูงอะอาการชามือชาเท้าจะเยอะนะคะ เยอะกว่าคนปกติ ดังนั้นตัวชาภู่หลานตัวนี้ไม่ใช่ยารักษาโรคใดๆนะคะ ย้ำไม่ใช่ยารักษาโรค แต่เป็นสูตรที่ยุ้ยทำขึ้นมาเพื่อล้างพิษเลือด ทำความสะอาดเส้นเลือด หลอดเลือดให้มันโล่งมันโปร่ง เหมือนเราฟอกเลือด เลือดที่มันมีปัญหาเลือดมีพิษทำให้เราเกิดโรคต่างๆ ถ้าไปแก้ต้นตอของเสียพวกนี้ไปละลายไขมันออก ไปละลายน้ำเหลืองเสียออกนะคะ ไปละลายเสมหะเก่าออก อุจจาระเก่าออก ปัสสาวะที่มีพวกยูริกหินปูนเป็นต้นตอสาเหตุของการเกิดโรคไต ละลายประจำเดือนเก่า ละลายอุจจาระเก่าออก ทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ เราขับพิษออกไปเรื่อยๆร่างกายของเรามันจะรู้สึกว่าโล่งมันโปร่งมันเบามันสบายมันไม่หนักละถ้าเลือดภายในเราดีนะคะสิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดคือระบบร่างกายของเรามันจะฟื้นฟูขึ้นมาด้วยตัวเองสังเกตผมขนเล็บคิ้วของพี่จะดกดำผิวจะดีจากผิวหมองๆค้ำๆเพราะว่าเลือดของเรามันเสียเลือดของเรามันเน่าล้างออกทุกวันเดี๋ยวดีขึ้นเองสามารถกินได้ทั้งชาทั้งแคปถ้าเริ่มต้นนะคะกินชาไปก่อนเพื่อล้างเลือดมันสามารถปรับได้ทั้งยาร้อนและยาเย็นนะคะตามสมดุลของร่างกายของแต่ละคนชงเข้มจะเป็นยาร้อนชงอ่อนจะเป็นยาเย็นคือตัวนี้เป็นตัวชาปรับสมดุลทั้งระบบร่างกายและถ่ายเลือดส่วนตัวนี้แคปซูลเป็นยาร้อนฤทธิ์ร้อนช่วยในการละลายของเสียในเส้นเลือดพิษของเสียในเส้นเลือดให้มันแตกออกไม่ต้องกินบ่อยกินเสริมเข้าไปกินบ้างหยุดบ้างนะคะถ้าคนมีพิษแรงตัวนี้เวลากินเข้าไปจะมีผลข้างเคียงปวดเนื้อปวดตัวฉี่ร้อนนะคะหรือบางทีปวดเมื่อยถ้ากินแล้วมีอาการข้างเคียงให้ถอยออกมาก่อนกินตัวนี้ล้างก่อนเพราะว่าคนที่กินตัวนี้แล้วรู้สึกว่ามันมันปวดเนื้อปวดตัวก็คือมันมันมีของเสียเยอะเกินไปร่างกายเรายังไม่พร้อมที่จะรับนะคะโดสนี้นะคะก็ถอยออกมาก่อนกินตัวนี้ล้างพิษไปก่อนแล้วก็นวดแล้วปรับอาหารรับรองดีขึ้นนะคะตามวิถีการดูแลสุขภาพแบบธรรมชาติเป็นสมุนไพรนะคะก็ฝากด้วยเนาะมีแบบทดลองนะคะเผื่อใครงบน้อยอยากทดลองตัวนี้เจ็ดห่อสามร้อยเก้าสิบแนะนำให้กินเว้นวันหรือสองวันหนึ่งครั้งนะคะไม่ต้องกินทุกวันเพราะว่าต้องดูก่อนว่าเรารับได้โดสไหนนะคะตัวเนี้ยสองวันหนึ่งครั้งก็ได้ถ้าน้ำเหลือแช่ฟรีซไว้ก่อนกินก็เอามาอุ่นก่อนถ้าใครที่เคยกินแล้วแล้วเห็นผลดีนะคะอยากจะกินต่อเนื่องชาตัวนี้กล่องละ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ มามีสามสิบห่อกินเว้นวันก็ได้ไม่จำเป็นต้องกินทุกวันกินบ้างหยุดบ้างเพราะว่ามันเป็นชาปรับสมดุลร่างกายมันไม่ใช่ยารักษาโรคที่ต้องกินกินทุกวันนะคะแคปซูลกินเสริมเข้าไปนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ มีหกสิบเม็ดกินเว้นวันถ้าใครไหวทุกวันก็ก็ได้ถ้าไหวนะคะแต่ถ้ากินแล้วรู้สึกร้อนวูบวาบฉี่ร้อนไม่ต้องกินทุกวันกินเว้นวันหรือสองวันหนึ่งครั้งชุดนี้นะคะ สองพันแปดร้อยห้าสิบ